สวัสดีค่ะ วันนี้ Golffy พาเพื่อนๆมาชาร์จแบต ที่ MG สาขานางรองนะคะ โดยวันนี้เราก็โหลดแอป EA Anywhere มาเพื่อสแกนหาที่ชาร์จนะคะ ซึ่งเจอเป็นสาขานางรอง เราก็เข้าไปชาร์จกันเลยค่ะ มีช่องจอดรถสองที่ แล้วก็ตู้หัวชาร์จได้ มีแบบชาร์จช้ากับชาร์จเร็ว ซึ่งเราก็เลือกชาร์จเร็วนะคะ สแกนใช้งานเลย
ไม่มีหัวแปลงมาก็จบข่าวนะคะ หัวแปลงตัวนี้มาชาร์จนะคะ เพราะเราเทสลาใช้ Type ทู อ๋อ เชิญค่ะ เชิญมาทางนี้นะคะ ต้องตบให้มันแน่นนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย จะชาร์จไฟไม่เข้า มาแล้ว เสียบเลยนะคะ อือหือ เสร็จเป็นสีฟ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็กลับมาที่แอปกิจกรรมของเรานะคะ จึง อ่า เริ่มชาร์จกดต่อไป อ่า ทำอย่างนี้อย่างนี้เสร็จแล้วหรือยัง ล็อกรถหรือยัง อ่า ล็อกรถ ตามกระบวนการเขาบอก อ่า กดต่อไป อ่า เป็นอย่างนี้นะ เป็นในเวลานี้หนึ่งชั่วโมงนะ เริ่มชาร์จ ต้องกดเริ่มชาร์จด้วยนะคะ เพราะครั้งแรกลืมกดเริ่มชาร์จ ผ่านไปตั้งสิบนาทีเพิ่งมากดเริ่มชาร์จ เสียเวลาเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้กระแสไฟก็พร้อมเข้าแล้วนะคะ เราก็รอดูจนกว่าจะเป็นไฟสีเขียวนะคะ แต่ว่าไฟถึงจะเข้ารถเรา อ่ะ นี่นะคะ พร้อมแล้ว กระแสไฟจ่ายแล้ว แน่ เป็นสีเขียวแล้วนะคะ ไฟก็เข้ารถแล้ว ตอนนี้เราก็ขออนุญาตมาดูในรถนะคะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูในรถนะคะ ตอนนี้มาดูในรถ ก็จะเป็น อ่า ใช้เวลาทั้งหมด ห้าสิบห้า นาทีนะคะ จะชาร์จได้ ห้าร้อย กิโลนะคะ จาก สองร้อยหกสิบ โล จะเป็น ห้าร้อย กิโลภายใน ห้าสิบห้า นาที โอเค ตอนนี้เราก็อาจจะไปหาเดินเล่นเซเว่นหรือไปหาก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ แล้วกลับมาดูกัน โอเคค่ะ
ระหว่างนี้เราก็เดินออกมาทางหลวง ยี่สิบสี่ นะคะ เดินไปเจอก๋วยเตี๋ยวกลางไร่ กองทัพก็ต้องเดินทางด้วยท้องนะคะ ก็แวะพักกินข้าวกันสักหน่อย อร่อยได้อยู่
ชาร์จแบตไป ได้ สี่ร้อยเก้าสิบสาม โลแล้วนะคะ พอที่จะกลับจากนางรองกลับไปอุบลแล้ว ก็พร้อมที่จะถอดปลั๊กแล้วนะคะ ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะคะ เพื่อหยุดการชาร์จ อ่า สั่งกดหยุดการชาร์จปั๊บ อ่า กดตกลงปุ๊บ เขาก็จะ หยุดกระแสไฟนะคะ เมื่อกี้จากสีเขียวเป็นสีน้ำเงิน เราก็แค่ดึงออกนะคะ เช็คเอาท์ ตึ๊บ โอเค แล้วเราก็ปลดตัวล็อกของเรานะคะ จะเป็นสีฟ้า เฮ้ยอ่าโอเค ดึงออกได้นะคะ ที่อย่าลืมก็คือ ตัวชาร์จตัวนี้ รบกวนนิดนึงจอร์จช่วยดึงหน่อย ดึงหัวชาร์จให้หน่อย อ่าโอเค อย่าลืมเอากลับบ้านนะคะ หัวนั้นน่ะเกือบสองพันเลย และเราก็มาเก็บสายชาร์จคืนตู้เขาอย่างนี้นะคะ อู้ยสายนี้หนักมากเลย นี่นะคะ เก็บคืนนะ ให้เรียบร้อยนะฮะ โอเค ปิดประตูให้
เรามี สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลจากนางรองกับอุบลสบายใจมากเลยนะคะ ถึงอุบลยังเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ว้าว ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม